ได้เลย ต่อไปนี้คือบทความอธิบายรถยนต์ Rolls-Royce Zenith Cruiser 2025 ความยาวประมาณ 800 คำเป็นพอ 2025 Rolls-Royce Zenith Cruiser นิยามใหม่แห่งความหรูหราเหนือระดับ Rolls-Royce แบรนด์รถยนต์ระดับ ultra luxury ที่เป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงมาอย่างยาวนาน ยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ในปี 2025 นี้ทางแบรนด์ได้เปิดตัว Rolls-Royce Zenith Cruiser ยานยนต์รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความสง่างาม ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถือเป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความเป็นที่สุดของโรลส์รอยซ์และตอบโจทย์ลูกค้าที่แสวงหาสิ่งที่เหนือกว่า อารอออกแบบภายนอก สง่างามด้วยรายละเอียดที่ไร้ที่ติ Rolls-Royce Zenith Cruiser มาในรูปแบบของ cruiser ซีดานขนาดใหญ่ที่ยังคง DNA ของแบรนด์ไว้อย่างชัดเจนทั้งกระจังหน้าทรงพาเทนอนอันเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นสายสถาปัตยกรรมยุคเรเนสซองส์และเส้นสายตัวถังที่เรียบหรูแต่ทรงพลัง ตัวรถยาวกว่า 5.8 เมตร มอบภาพลักษณ์ที่เปี่ยมด้วยความยิ่งใหญ่ทุกมุมมองส้นหลังคาโค้งแบบ fastback ให้ความรู้สอบพริ้วไหวเหมือนเรือยอชต์ลำหรู ล้ออัลลอยขนาด 23 นิ้วลายพิเศษพร้อมตราสัญลักษณ์ Spirit of HEC ที่สามารถซ่อนตัวได้อัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ทั้งหมดนี้ทำให้ Zenith Cruiser เปรียบเสมือนงานศิลป์เคลื่อนที่ที่สะท้อนรสนิยมผู้ครอบครองอย่าง ภายในห้องโดยสาร ประสบการณ์ระดับ First Class ทุกสัมผัสเมื่ออเปิดประตู Suicide Door ของ Zenith Cruiser เข้าสู่ห้องโดยสารผู้โดยสารจะสัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในทุกตารางนิ้ว วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้เกรด bespoke จากอิตาลีไม้โอ๊กแท้แผ่นโลหะขัดเงาและเส้นใยคาร์บอนถักทอละเอียดถูกผสานกันอย่างประณีตที่โดดเด่น ได้แก่ตาไล headliner พิมพ์ลูกเล่นพิเศษแบบ Aurora Borealis แสงเหนือเบาะนั่งปรับไฟฟ้า 20 ทิศทางพร้อมระบบนวด และระบบทำความเย็นอุ่นหนาจอทัชสกรีนขนาด 15 นิ้วสำหรับควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์และฟีเจอร์ภายในนอไฟฟ้ารอบคันแบบพิเศษ ที่เปิดปิด Air IL ชุดเครื่องเสียง Bespoke Audio 24 ลำโพงจากโรลรอยองค์โดยสารยังติดตั้งระบบกันเสียงหลายชั้น ช่วยให้ทุกการเดินทางเงียบสงบดุจห้องรับรองส่วนตัวในโรงแรมระดับ 7 ดาวพลังและสมรรถนะ ผสานพลังและความนุ่ม ใต้ฝากระโปรงของ Zenith Cruiser คือระบบขับเคลื่อน EV Hybrid รุ่นใหม่แบบ Dual Motor Electric Drive ที่ให้กำลังรวมกว่า 700 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 1,100 นิวตันเมตร ส่งผ่านกำลังอย่างต่อเนื่องและนุ่มนวลด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ AWD อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 3.8 วินาที แม้ตัวรถจะหนักเกือบ 3 ตันหน้ามอเร็วสูงสุดจำกัดไว้ที่ 250 กิโลเมตร ชม แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 150 กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้วิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 700 กิโลเมตร ชารอระบบชาร์จเร็ว Ultra Fast Charging รองรับกำลังไฟสูงถึง 350 kW จากนี้ยังมีระบบช่วงล่าง Air Suspension 5 โหมดที่ปรับตามพื้นผิวถนนได้อัตโนมัติ พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering เพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่แม้ในพื้นที่แคบบเทคโนโลยีล้ำยุค ขับเคลื่อนด้วย AI อัจฉริยะ Zenith Cruiser ปี 2025 มาพร้อมกับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีใหม่ที่โรลส์รอยพัฒนาร่วมกับบริษัท AI ชั้นนำของโลกภายในรถติดตั้งระบบ AI Chauffeur ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ ตอบสนองคำสั่งเสียงและวิเคราะห์เส้นทางได้แบบเรียลไทม์บอบออื่น ๆ ที่น่าสนใจได้แก่ บอบอขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ L4 กึ่งอัตโนมัติเต็มรูปแบบบอบอตรวจจับสภาพถนนล่วงหน้าแบบ 3 มิติ Predictive Road Scan บอบอตรวจจับสุขภาพผู้โดยสาร เช่นความเครียดความเหนื่อยล้าระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ 360 องศา คาและการผล Rolls-Royce Zenith Cruiser 2025 จะถูกผลิตจำนวนจำกัดเพียง 399 คันทั่วโลก โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 45 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีประเทศไทย ลูกค้าสามารถเลือกตกแต่งและสั่งทำพิเศษ Bespoke Program ได้ตามใจชอบตั้งแต่สีตัวถังลวดลายไม้ไปจนถึงการปักลายพิเศษบนเบ Rolls-Royce Zenith Cruiser 2025 ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราขั้นสูงสุด ที่ผสมผสานนวัตกรรมความสะดวกสบายและดีไซน์เหนือระดับอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะที่มากกว่าแค่การเดินทาง แต่คือการประกาศตัวตนของความสำเร็จอย่างแท้จริง หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เช่นโบรชัวร์เฉพาะรุ่น เปรียบเทียบกับรุ่นอื่น หรือสรุปสั้นในรูปแบบโพสต์สื่อสังคมออนไลน์ แจ้งได้เลยครับ ได้เลย ต่อไปนี้คือบทความอธิบายรถยนต์ Rolls-Royce Zenith Cruiser 2025 ความยาวประมาณ 800 คำเป็นพอ 2025 Rolls-Royce Zenith Cruiser นิยามใหม่แห่งความหรูหราเหนือระดับ Rolls-Royce แบรนด์รถยนต์ระดับ ultra luxury ที่เป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงมาอย่างยาวนาน ยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ในปี 2025 นี้ทางแบรนด์ได้เปิดตัว Rolls-Royce Zenith Cruiser ยานยนต์รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความสง่างาม ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถือเป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความเป็นที่สุดของโรลส์รอยซ์และตอบโจทย์ลูก